มาดู หนึ่งจุดเก้า Blupower คันนี้นะครับ มาทำการไล่เฟืองท้ายใหม่นะครับ จากเดิมคันนี้เปลี่ยนเทอร์โบมาแล้ว อาการคือรอรอบนะครับ ต่อเกียร์แล้วห้อยนะครับหัวทิ่มนะครับ จะทำการไล่เฟืองท้ายใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากไล่เฟืองท้ายเสร็จ ว่ารถวิ่งเป็นยังไงบ้าง เราลองลองมาชมดูนะครับ ดูรีวิว หนึ่งจุดเก้า Blupower นะครับ คันนี้เป็นรถตัวยกสูงนะครับ จากเดิมอาการรถคันนี้คือเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้ว อาการคือรอรอบนะครับ รถคันนี้คือเปลี่ยนเทอร์โบมาแล้วครับ อาการคือรอรอบ ต่อเกียร์แล้วห้อยนะครับ ก็ทำการไล่เฟืองท้ายขึ้นไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วรถจะวิ่งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวภายในรถกันหน่อยนะครับ หลังจากที่รถคันนี้ได้ทำการไล่เฟืองท้ายมานะครับ ก่อนหน้านี้รถคันนี้ก็คืออาการมันคือเปลี่ยนทัวร์มาแล้ว อาการคือรอรอบต่อเกียร์แล้วหัวรถมันทิ่มนะครับ ไม่รับ ถ้าทำการไล่เฟืองท้ายเข้าไปใหม่เดี๋ยวลองลองดูนะครับว่าหลังจากไล่เฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย อาการรถจะวิ่งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองดูนะครับ โอเคนะครับ แต่ละเกียร์ของของทุกเกียร์นะครับ หัวเกียร์นะครับ รับดีกว่าเดิมทุกเกียร์นะครับ ไม่ห้อยนะครับ จากเดิมต่อเกียร์แล้วหัวรถจะตกนะครับ แต่อันนี้ไม่เป็นอาการนั้นเลยนะครับ โอเคครับ สนใจก็ทักถามมาได้ครับ อู่แจ็ค J Commonrail นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ไล่เฟืองท้ายสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Blupower นะครับ มาได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ